นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เรา พันเสร็จแล้วก็มาลงตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ชุดที่หนึ่งใช่ไหมครับอันนี้ชุดที่หนึ่งแล้วก็มาลงทับนี่เลยครับคอยคอยที่หนึ่งนะครับ คอยที่หนึ่งนะครับของชุดต่อไปนะครับ นี่ครับลงตรงนี้นะครับ ครับนี่นะครับชุดต่อไปนะครับ ที่เราลงมาก็ลงตรงนี้นะครับมีชุดที่หนึ่งนะครับ ชุดต่อไปเราก็มาทับ ตรงช่องนี้นะครับที่มันเหลือไว้นะครับชุดที่หนึ่งนะครับทับตรงนี้ลงไปเลยนะครับนับไปหนึ่งสิบสี่นะครับ หรือว่า เว้นไว้หกนะครับเว้นไว้หก ครับเว้นไว้หกร่องนะครับ เพื่อที่เฟสต่อไปตรงข้ามก็จะได้มีลงฝั่งละสามนะครับ นี่ครับลักษณะแล้วก็ ทีนี้เราก็ลงคอยที่สองครับผม จนครบสามคอยนะครับ นี่นะครับคอยที่สองนะครับก็ลงไปเลยนะครับ นะครับ ถ้าเราเนี่ยที่ลวดดีนะครับเห็นไหมลงง่ายนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เรารีดเสร็จแล้วก็แบ่งลงนะครับ แบ่งลงทีละนิดนะครับ ต้องรีบครับ ของพวกนี้มันรีบไม่ได้นะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็ ดัดแบ่งนะครับ แบ่งออกนะครับแบ่งออก แบ่งออกมันดัดง่ายนะครับไม่เจ็บมือด้วย นะครับวิธีการดัดก็ประมาณนี้ครับ โค้ง เข้าโค้งนะครับ ทำไมต้องดัดเข้าโค้งนะครับเพราะว่าเนี่ยเวลาเราลงต่อไปเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ย มันจะลงง่ายครับ ไม่งั้นจะบีบมันจะบีบเข้ามาแล้วทุ่นมันจะเข้ายากนะครับ ลวดมันจะปูดเข้ามาแล้วมันจะบีบสล็อต นะครับ ให้ร่องให้ ให้รูมันเหลือน้อยลงนะครับ ถ้าเราทำเป็นโค้งอย่างเงี้ย แต่งให้มันเป็นโค้งดีๆนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะลงลงเนี่ยลงได้ง่ายนะครับเนี่ยทับลงมามันก็จะไม่ มันจะไม่ หุบเข้ามานะครับ มันจะไม่หุบ ทุ่นก็จะเข้าง่ายนะครับไม่ติดลวดนะครับ นี่นะครับเป็น คอยที่สามแล้วนะครับอันนี้ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สองสิบสาม สี่ ห้า เจ็ด นะครับผมก็จะรีดแล้วก็ดัดคอยนะครับ นี่นะครับ ก็วางลงเลยนะครับ ดัดเข้าโค้งดีๆนะครับ ก็รีดนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ดัดนะครับ นี่นะครับชุดต่อไปเราลงตรงข้ามนะครับตรงข้ามกันก็คือลงตรงนี้นะครับ ลงร่องนี้เลยนะครับ ทับลงไปเลยนะครับ ก็ลงเหมือนเดิมครับ พลิกคอยนะครับ ลงตรงตรงข้ามนี้ก็จะพลิกคอยนะครับตรงนี้บนขวาตรงนี้บนซ้ายนะครับ พลิกคอยให้บนซ้ายนะครับ ครับผมหลังจากที่เราลงเสร็จนะครับ ซ้ายเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็จะลง คอยที่สองแล้วก็คอยที่สามต่อไปครับ ของเฟสที่สองนะครับผม นี่ครับคอยที่สองแล้วก็พลิกนะครับ พลิก ซ้ายนะครับ พลิกให้เป็นซ้ายนะครับ ก็ลงไปเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะรีดนะครับ รีดดีๆนะครับ ได้ลงง่ายนะครับ นี่นะครับคอยสุดท้ายแล้วก็พลิกเหมือนเดิมนะครับ นะครับพลิกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลงเลยนะครับ ครับนี่นะครับหลังจากที่เราลงเสร็จนะครับ ได้มาสองเฟสแล้วนะครับผม นี่นะครับเฟสที่หนึ่งนะครับ เฟสที่หนึ่งตรงข้ามกันนะครับ เฟสที่สองนะครับตรงข้ามกันนะครับ ต่อไปก็จะลงเฟสที่สามนะครับเฟสที่สามก็จะลงตรงนี้นะครับ นับมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่เห็นไหมครับ มันจะบังคับมาพอดีเลยนะครับ ก็ลงสามคอยนะครับ เสร็จแล้วที่เหลือก็อีกฝั่งหนึ่งก็สามคอยครับ ก็จะครบสามเฟสพอดีนะครับ